เยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้รายละเอียดเรื่องส่วนตัว
อืม อ่ะหนูกินอะไรกินให้หม่าม่าดูหนูกินอะไรกินขนมของหม่าม่าด้วยนะคะ กินอะไรด้วย เคี้ยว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 แล้วกินอะไรต่อคะ
ว่าใช่ ด้วยความที่หวังดีกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะโดนผู้ชายคนนี้หลอกเหมือนกันหลานก็เลยบอกไปว่า
อ่า จ้ะให้หม่าม่าดูนะหนูกินขนมของหม่าม่าหนูก็กินข้าวใช่ไหมคะ
รู้ไหมว่าผู้ชายเนี่ยอยู่กับหลานที่บ้านเก้าเดือนแล้ว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
รู้หรือเปล่าว่าเสื้อผ้าแหวนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเงินของที่บ้านนี้ทั้งหมดเลย
เคี้ยวโอ้โหเคี้ยวกรุบกรุบกรุบเลยเหรออันนั้นแน่อันนั้นแน่
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นตอบกลับมาว่า แล้วยังไงคะ ตรงนี้คุณแพทบอกทำให้หลานเข้าใจว่าผู้หญิงกับผู้ชายรวมหัวกันมาหลอกคุณแพทและครอบครัวก็เลยพากันโกรธมากหลานด่ากลับไปด้วยคำหยาบคุณแพทบอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาโทรศัพท์มาคุยเองโดยที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าใช่คบกันมากับผู้ชายคนนี้สองอาทิตย์แล้วโดยก่อนหน้านี้เคยคบกันมาสองปีแต่เลิกกันไปปีหนึ่ง
เคี้ยวกรุบกรุบกรุบเดี๋ยวกินข้าวด้วยนะคะอืมเก่ง บอกหัวมาซื้อมาอีกนะ หนูชอบชอบแบบนี้นะอ่ะกินข้าวคำหนึ่งหรอก
แล้วระหว่างที่เลิกกันผู้ชายก็ทักข้อความมาหาในเฟซบุ๊ก
ค่ะค่ะเออ
อือ
ตลอด
เก่ง
หือหัวมาชื่นใจอุ้ยเจ๊เก่งเอาส่งไปให้หัวมาดูนะ
คุณแพทบอกว่า ความก็มาแตกว่าวันที่สิบเก้าธันวาคมตอนนั้นผู้ชายยังไม่ได้บอกเลิกคุณแพท
ดีไหมคะกินข้าวคำหนึ่งกินขนมหัวมาคำหนึ่งเหรอ
แต่ว่ามาขอคุณแพทไปงานวันเกิดเพื่อนซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเป็นวันเกิดของผู้หญิงคนนี้หลังจากกลับมาผู้ชายก็มีทีท่าที่เปลี่ยนไปแล้วก็มาบอกกับคุณแพทว่าหมดรักแล้วช่วงแรกเนี่ยคุณแพทบอกว่าก็ยอมรับว่ายังยื้อด้วยความที่รักมาก
อืมหัวมาดูนะ อือหือเจ๊เก่งไหมล่ะหัวมาโอ้
แต่สุดท้ายเมื่อรู้ว่าเขาไม่กลับมาแน่ๆก็เลยบอกให้เขากลับไปหาผู้หญิงคนนั้น
ย เจ๊เก่งก็เก่งหน้าก็สวยใช่ไหมคะ
หลานสาวอีกคนนึงซึ่งเป็นพี่สาวของหลานที่เป็นเมียด้วยเนี่ยนะคะก็ยังบอกเลยว่าให้เขากลับไปเพราะว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านรู้หมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้เจ๊ชอบเลยหัวมาดูสิคะเจ๊ชอบมีลูกชิ้นด้วยนะหัวมา ดูสิคะเจ๊เจ๊เก่งแค่
คุณแพทยังบอกต่อไปนะครับว่า
แก้วแพทนี่มันก็คบ
ไหนอะ
รู้กับเขาตลอดแปดเก้าเดือน
คนไม่ค่อยดูเนาะ
เพราะเขาอุตส่าห์ทำดีอดทนมาตั้งแปดเก้าเดือนแต่แค่รู้สึกผิดหวังเพราะคิดว่าน่าจะเดินต่อด้วยกันไปได้ที่เสียใจมากก็คือผู้หญิงคนนั้นเอาความผิดหวังของแพทมาแฉ
อือหือ โอ้โห อาม่าดูสิเจ๊ซดใหญ่เลยเจ๊เก่งแค่ไหนเนี่ย
รูปคู่แพทกับผู้ชายที่ทุกคนเห็นกันก็คือรูปที่ผู้ชายเอาไปให้ผู้หญิงคนนี้ลงประจานพร้อมกับเขียนข้อความว่า
เจ๊ลืมลูกชิ้นนะเปล่าลูก เนี่ยลูกชิ้นอยู่นี่หนูลืมปะ อือหือหัวมาดูสิคะ
รับไม่ได้ที่ อย่าทิ้ง ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายเอารูปที่จะเข้าข้างผู้หญิงคนนั้นด้วย
เจ๊กินอร่อยอันนั้นแน่
แพทบอกต่อไปนะครับว่าจากนั้นความนั้นก็มาโพสต์ตอบโต้ทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ โดยหญิงเสื้อฟ้าได้